ชีวิตมันเลือกบ่ได้ ไผสิว่าหลายใจกะซ่าง ชายคนแรกที่เดินเคียงข้าง เขากะมาย่างจากไป คนที่สองเดินเข้ามา แต่ว่าเขาเป็นคนหลายใจ คนที่สามปล่อยให้เดียวดาย บ่ติดใจน้องเลยสักคน แต่พออ้ายเดินเข้ามา ช่วยแก้ปัญหาใจที่หมองหม่น บ่ถิ่มบ่ปาในยามอับจน ดังสายฝนพัดชุ่มหัวใจ อ้ายคือผู้ชายคนที่สี่ ที่น้องสิบ่มีวันลืม อยู่ใกล้แล้วหายเศร้าซึม อยู่นำแฮงมีแฮงใจหลาย ถึงน้องบ่แม่นคนแรก แต่เป็นฮักฝังลึกข้างใน สิฮักอ้ายไปจนวันตาย น้องเป็นของอ้ายตั้งแต่มื้อนี้